สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้พบกันยามเช้านะครับลมแรงนะครับ พาเข้าป่าอีกแล้วครับ พามาดูต้นมะขามเทศป่านะครับวันนี้ ตอนนี้ก็เดือนมีนาแล้วนะครับ จะเมษาแล้วนะครับเมษาก็น่าจะหมดรุ่นของมะขามเทศนะครับมะขามเทศเป็นพืชเศรษฐกิจแล้วนะครับตอนนี้ น่าจะปลูกได้หลายพื้นที่นะครับมะขามเทศมันเป็น พืชที่ทนแล้งนะครับ ไม่ต้องการน้ำสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็น กิ่งที่ตอนนะครับก็จะใช้เวลาสองปีสามปีก็ติดลูกได้แล้วนะครับ ง่ายนะครับปลูกมะขามเทศไม่ต้องการน้ำอะไรมากมายขอให้มันติดนะครับช่วงที่เราปลูกใหม่ๆนะครับอาจจะใช้เม็ดนะครับใช้ วิธีการตอนกิ่งนะครับก็มีหลายพื้นที่นะครับบางคนเขาก็ตอนขายกันแล้วนะครับตอนนี้มะขามเทศต้องเลือกพันธุ์ดีๆนะครับมันจะมีทั้งฝาดทั้ง มันนะครับมีฝาดมีมันนะครับแล้วก็มีหวานนะครับมะขามเทศจะมีอยู่สามรสนะครับ แต่ยังไม่เจอมะขามเทศเปรี้ยวนะครับ <laughs> ไม่มีนะครับผมยังไม่เคยเจอนี่คือ มันเกิดขึ้นเองตามป่าตาม ธรรมชาตินะครับวันนี้ไม่มีใครไปปลูกนะครับติดขึ้นง่ายนะครับมันไปร่วงตรงไหนเนี่ยนก กินตรงไหนมันไปร่วงตรงไหนเม็ดมันขึ้นตรงนั้นนะครับเหมือนต้นกระถินนะครับขึ้นง่ายนะครับต้นโน้นนะครับมีหลายต้นนะครับ อันนี้เยอะแยะไปหมดนะครับต้นมะขามเทศแถวต่างจังหวัดนี่ลพบุรีนี่เยอะนะครับ เต็มไปหมดนะครับ สำหรับบางคนเขาปลูกไว้เป็นรายได้ ต่อปีก็ สร้างรายได้หลายบาทนะครับ หลายหมื่นบาทนะครับต่อปี ผมเห็นในคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในท้ายคลิปเขาปลูกไว้สามไร่นะครับตกไร่ละแสนนะครับต่อปีนะครับขายมะขามเทศนะครับกิโลกรัมละห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับ ใน ห้างยังมีขายนะครับ Shopee Lazada นะครับเนี่ยนะครับอันนี้คือต้นมะขามเทศที่ มีอายุหลายร้อยปีเอ้ยหลายสิบปีนะครับที่บ้านตานะครับนี่น่าจะเกิดขึ้นมาเองรสชาติก็หวานนะครับต้นนี้ ไม่ได้เปรี้ยวนะครับมะขามเทศ นี่ยังมีลูกหลงเหลืออยู่นะครับตอนนี้ผมสำรวจก่อนนะครับ นี่คือเป็นรุ่นปลายๆแล้วนะครับแต่ก็ยังมีลูกติดออกมายังมีดอกอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่ถึง ช่วงที่จะ หมดฤดูนะครับน่าจะถึงเดือนเมษายนนะครับเนี่ย ยังมีลูกติดอยู่ลูกใหญ่นะครับพันธุ์นี้สีชมพูเหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่พันธุ์เกษตรนะครับ เนี่ยนะครับยังมีหลงเหลืออยู่วันนี้ว่างมีเวลาก็เลย ลองมาสอยดูนะครับ เห็นเราก็อยากกินเหมือนกันนะครับบางทีก็มันรสชาติมันหวานนะครับต้นนี้ บางต้นก็ ออกฝาดๆนะครับลูกมันจะเล็กนะครับมันมีหลาย รสชาตินะครับ ประมาณ สองสาม รสชาติ นะครับ ในส่วนของพันธุ์เกษตรก็น่าจะเป็นอีกรสชาติหนึ่งนะครับ แต่ฝักเขาจะใหญ่นะครับ แต่อันนี้ก็ฝักใหญ่นะครับ มะขามเทศ ตอนกิ่งก็ไม่ยากนะครับ มะขามเทศ เราก็ตอนเหมือนพวกกิ่งมะนาวนะครับ แต่ว่าเราต้องใช้ขุยมะพร้าวที่เยอะๆ ใหญ่ๆหน่อยนะครับ เพราะว่ากิ่งถ้าเกิดว่าเราเลือก ตอนให้มันติดในระยะเวลาหนึ่งเดือนเนี่ย ถ้ากิ่งใหญ่ก็ต้องใช้ขุยถุงมะพร้าวที่ใช้ในการตอนนั้นใช้ถุงใหญ่หน่อยหน่อยนะครับ ในในส่วนของการตอนกิ่งไม่ยากนะครับ ตอนกิ่งได้นะครับ มะขามเทศ มันจะเร็วกว่าที่จะใช้เม็ดนะครับ นี่นะครับ นกก็มาจิกมาอะไรกินนะครับ ตอนนี้ก็ลอกมั่งนะครับ วันนี้จะมาแย่งอาหารนกกับกระรอกนะครับ มันก็มาอยู่แถวนี้นะครับ กินอยู่ ที่ร่วงก็ร่วงไปนะครับ นี่ ดกนะครับ ต้นนี้ทุกปีนะครับ อันนี้อยู่ต่ำๆนะครับ ก็ยังมีลูกติดอยู่นะครับ ตอนนี้ หากภาพมันไม่ค่อยชัดสายไปสั่นมาต้องขออภัยไว้นะครับ เนี่ยนะครับ ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องดอนเสนาคำนะครับ รบกวนช่วยกรุณากดติดตามไว้นะครับ เผื่อมี คลิปที่ไม่มีสาระมั่งมีสาระมั่งก็ จะได้เลือกเข้ามาดูมาชมนะครับ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปไหนที่ท่านไม่สนใจนะครับ ก็เลื่อนผ่านนะครับ เป็นเรื่อง ส่วนตัวเนาะสำหรับท่านที่สนใจที่เข้ามาดูก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ กดติดตามช่องผมไว้นะครับ เผื่อมีหวยดีๆจะได้มาบอกกันนะครับ <laughs> เนี่ยนะครับ อาจจะมี คลิปหลายอย่างหลายแนวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานช่าง งานช่างงานติดตั้งไฟฟ้างานซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ก็ดูบทความในส่วนของหน้าปกคลิปนะครับ สนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ ท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชม ไม่มีอะไรให้นะครับ นอกจากภาพมะขามเทศนะครับ วันนี้ ท้ายนี้ผมก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ จงดลบันดาลให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ประสบแต่ความสุขความสำเร็จนะครับ พ้นภัยจากโควิดนะครับนะครับ ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่กับช่องดอนเสนะครับนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ